พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะชวนทุกๆท่านมาทำน้ำพริกนรกทานกันค่ะ อันดับแรกก็เอาพริกมาคั่วก่อนเลยนะคะ เราจะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ และเม็ดเล็กร่วมกัน เพราะพริกแห้งเม็ดใหญ่มีเนื้อเยอะแต่ความเผ็ดน้อยค่ะ พริกเม็ดใหญ่จะทำให้น้ำพริกของเรามีเนื้อพริกมากขึ้น สีสันน่าทานค่ะ ก็เราพักเอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาคั่วพริกเม็ดเล็กกันนะคะ พริกเม็ดเล็กจะให้ความเผ็ดที่เยอะกว่า แต่เนื่องจากเนื้อพริกมีน้อย จึงต้องใช้พริกเม็ดใหญ่มาช่วยค่ะ คั่วจนกรอบดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ได้เลยนะคะ ขณะที่เรากำลังคั่วพริกกันอยู่ ทางด้านอีกฝั่งก็กำลังซอยหอมและกระเทียมอยู่นะคะ เราใช้เป็นหัวหอมแดง ซอยแบบนี้เพื่อเอาไปเจียวค่ะ กระเทียมก็เช่นกันนะคะ ซอยเป็นลักษณะบางๆเท่าๆกัน เวลาเอาไปเจียวจะได้สุกเสมอกันค่ะ ช่วยกันทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่นานก็เสร็จแล้วค่ะ ได้กระเทียมและหัวหอมซอยมาแล้ว เราเอาไปเจียวกันเลยนะคะ เริ่มจากหัวหอมก่อน เทลงไปเจียวในน้ำมัน จนหัวหอมสีเหลืองสวย กรอบน่ารับประทาน ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ได้เลยค่ะ เจียวหอมเสร็จแล้วก็มาเจียวกระเทียมกันต่อเลยนะคะ เจียวจนกระเทียมเป็นสีเหลืองทอง สวยน่ารับประทานเช่นกัน จากนั้นก็ตักพักไว้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะมาทำเครื่องปรุงเลยนะคะ เทน้ำมันลงไปในกระทะ จากนั้นก็เอากะปิมาคั่วค่ะ คั่วจนกะปิหอมและเป็นขุยแบบนี้ เราก็จะตักพักเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะนำเนื้อมะขามเปียกลงไปผัดเช่นกันนะคะ ผัดจนงวดแบบนี้เลยค่ะ ได้ที่แล้วก็เอาไปรวมไว้กับกะปิคั่วเมื่อสักครู่เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะเอาพริกที่คั่วแล้วมาบดกันนะคะ การใช้เครื่องบดแบบนี้จะทำให้พริกของเราละเอียดขึ้นค่ะ แถมยังช่วยประหยัดเวลาและประหยัดแรงด้วยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราอยู่ด้วยกันกว่า 100 คน เวลาทำอะไรก็จะต้องทำเยอะๆ ดังนั้นการมีเครื่องช่วยแบบนี้ทำให้งานของเราสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ ด้วยความที่บ้านพรผู้สร้างเราอยู่กันเยอะนะคะ ความถนัดของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป เมื่อเรานำความถนัดของเรามาใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ ก็จะเป็นผลดีกับทั้งตนเอง และสังคมรอบข้างค่ะ อย่างเช่นวันนี้ที่เราได้ทานน้ำพริกนรกอร่อยๆกันก็เพราะประสบการณ์และความถนัดของพี่ๆที่อยู่บ้านพรผู้สร้างค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นผู้สนับสนุนใหญ่อย่างท่านผู้ดูแล ที่ดูแลและสนับสนุนพวกเราทุกๆอย่างเลยค่ะ ต่อไปเราจะนำหัวหอมที่เจียวและปลาที่แกะแล้ว รวมถึงพริกที่บดเมื่อสักครู่ แล้วปรุงรสด้วยเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็เอาไปบดอีกครั้งค่ะ พวกเราแต่ละคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้จะได้ทานน้ำพริกนรกกันค่ะ ส่วนผสมที่เราผสมทั้งหมดเมื่อบดมาแล้วก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆตักส่วนผสมใส่ลงไปในเครื่องบดเรื่อยๆนะคะ อีกไม่นานเราก็จะได้ทานน้ำพริกนรกกันแล้วค่ะ ครอบครัวของเราที่บ้านพรผู้สร้าง มีความรู้ความสามารถกันไปในแต่ละแขนง ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร งานปูน งานไม้ งานเหล็ก งานซ่อมแซม หรือจะช่างตัดผม และงานเกษตร ซึ่งแต่ละคนก็พร้อมที่จะนำความรู้และความสามารถของตนเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวม ซึ่งเป็นคำแนะนำจากท่านผู้ดูแลทำให้บ้านพรผู้สร้างน่าอยู่ เช่นทุกวันนี้ค่ะ เนื้อของน้ำพริกที่ได้ยังเป็นก้อนๆอยู่นะคะ เราจะต้องทำให้แห้งลงค่ะ วิธีทำให้น้ำพริกแห้งก็คือการนำไปคั่วนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนจนน้ำพริกของเราแห้งลง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกนรกหอมๆ เครื่องถึงๆแบบนี้ เอาไปคลุกกับข้าวร้อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ แถมกันจนต้องหุงข้าวเพิ่ม คิดว่าอร่อยขนาดไหนคะ เมื่อน้ำพริกของเราแห้งดีแล้ว ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ น้ำพริกนรกแบบนี้จะเก็บไว้ได้นาน ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ เพราะเราไม่ได้คั่วจนแห้งสนิทค่ะ หากอยากเก็บไว้ให้นานๆ ก็สามารถคั่วจนแห้งได้เลยนะคะ การไล่ความชื้นออกไปจะทำให้น้ำพริกเก็บได้นานขึ้นค่ะ และนอกจากน้ำพริกนรกแล้ว แกงในสำรับของเราวันนี้ก็ยังมีแกงหอยขม ยำปลาทู แกงส้มผักไร้สาร ก๋วยจั๊บ ไข่ต้ม และน้ำพริกกะปิ หากมีโอกาสเราจะมาทำน้ำพริกกุ้งเสียบ ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ้านพรผู้สร้าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ